สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองหล่อกำทอง หัวหน้าคณะขับเคลื่อน กองทุนบทบาทสตรีตำบลน้ำริดค่ะ
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลน้ำริด ประกอบด้วยคณะทำงานทั้งหมด 9 คน มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำสมาชิก ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการที่สมาชิกขอกู้เงินเบื้องต้น ประสาน ส่งเสริม และประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่ตำบล ติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และรายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ในพื้นที่ในตำบล เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข ที่ทำการตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ที่ 9 ตำบลน้ำริด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีการจัดการสถานที่ทำการเป็นสัดส่วน สะอาด เรียบร้อย ตามหลัก 5 ส และมีระบบการจัดการเอกสารเป็นระบบ เพื่อสะดวกในการปฏิบัติงาน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้สมาชิกได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เช่น การนำคลิกชุมชนมาใช้ในการปฏิบัติงาน โดยการนำมาใช้รับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมการลงทะเบียนร้านค้าช็อปชุมชน ภายในแอปพลิเคชัน เพื่อส่งเสริมการตลาดออนไลน์ให้สมาชิกสตรี การใช้ LINE Official Account เมือง UTT Women Funds ที่ทางสำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้จัดทำขึ้น จนส่งผลให้ตำบลน้ำริดมีการเพิ่มจำนวนสมาชิกสตรีได้ร้อยละ 82.87
การสมัครสมาชิก กลุ่มสตรี กองทุนนะคะ คือเราจะรับสมัคร เวลามีประชุม คณะหมู่ทำงานหมู่บ้าน กองทุนบทบาทสตรีเราก็ไปเสนอแนวทางในที่ประชุมด้วย แล้วก็สอง แนะนำทางออนไลน์ของกลุ่มหมู่บ้าน
มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อให้กลุ่มอาชีพสตรีมีรายได้ และส่งผลให้เศรษฐกิจที่ดีเกิดขึ้นในตำบล
ประชาสัมพันธ์ว่ามีแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้แก่ กลุ่มสตรีของเรา และมีที่จำหน่ายขาย มีการส่งเสริม ช่องทางออนไลน์ ลง ในคลิปชุมชน
ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบล ยึดหลักสมาร์ท เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ S Specific เป้าหมายที่มีความเฉพาะเจาะจง มีการแบ่งทีมคณะทำงานเพื่อดูแลสมาชิกและกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ครอบคลุมทั้ง 10 หมู่บ้าน เพื่อให้สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี M Measurable สามารถวัดผลได้ มีการวางแผนและจัดทำทะเบียนคุมลูกหนี้ เพื่อจัดลำดับประเภทกลุ่ม ได้แก่กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง กลุ่มเฝ้าระวัง และกลุ่มปกติ ทำการติดตามกลุ่มทุกประเภท ให้มีการชำระหนี้ตามกำหนด และกลุ่มอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน A Achievable มีการนำข้อมูลมาตั้งเป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพสตรี และบริหารจัดการหนี้และการชำระหนี้คืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของกลุ่มอาชีพได้ตรงตามกำหนด R Realistic ในการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียน คณะทำงานได้มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการ และพิจารณาศักยภาพของกลุ่มในการชำระเงินคืน เพื่อไม่ให้เกิดหนี้เกินกำหนดชำระ T Timely ตั้งเป้าหมายการทำงานในด้านต่างๆ รวมถึงมีการกำหนดแผนการดำเนินงานที่มีระยะเวลาอย่างชัดเจน ในแต่ละปี เพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลน้ำริด พัฒนางานตามหลักสมาร์ท เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของสตรี ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ว่า เป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
ให้รู้ว่าเราทำได้ทุกๆสิ่ง ผู้หญิงก็แกร่งเป็นและพร้อมหยัดยืน